ป๋าหรรมแจ่วฮ้อนอร่อยเลียหม้อเป็นร้านแจ่วฮ้อนสำหรับคนนอนดึกโดยเฉพาะส่งตรงมาจากอุดรธานี เรียกได้ว่าวัตถุดิบที่ร้านนี้ทั้งสดสะอาดและมีรสชาติดั้งเดิมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเพราะมีสูตรน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนที่เด็ดแบบสุดๆเด็ดจนต้องเลียก้นหม้อกันเลยทีเดียวแถมยังมีเมนูหมูและเนื้อให้ได้จิ้มจุ่มกันเพลินๆอีกด้วยอุ้ยน้ำลายสอละจ้าเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่พูดแล้วนะไปพบกับป๋าหรรมแจ่วฮ้อนจากอุดรธานี
ถึงเวลาแซ่บกันแล้วนะครับกับป๋าหรรมแจ่วฮ้อนอร่อยเลียหม้อคุณก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ต้อง
ค่ะ
สวัสดีครับ
อธิบายก่อนคำว่าป๋าหรอมเนี่ยหรอมนี่คือชื่อ
เป็นชื่อครับผมเป็น
เป็นชื่อต้องแปลว่าอะไรครับ
ชื่อของ เป็นชื่อของคุณพ่อ
ครับ
ค่ะ
ครับคุณพ่อนี่ชื่อหำ
ก็คือหอหีบรอเรือรอเรือมอม้าอืม
นะครับ ใช่ใช่ครับ
ซึ่งจริงมีความหมายว่าพี่น้องคนสนิท
ใช่คนสนิทกันครับใช่
ไม่
เขามีความหมาย
แต่คำว่าหำไม่ใช่หยาบคายนะคือเด็กน้อยฮะ
อ่าฮะ
จริงๆจริงๆถ้าภาษาอีสานไม่ถึงตัวเล็กๆถ้าบ้านผมเรียกไอ้เปียก
ครับ ครับ
อ่าฮะ
หรือไอ้จ้อน
ใช่
ครับ
อะไรพวกนี้ฮะคือตัวเล็กๆแต่นี่เป็นภาษาอีสานที่น่ารัก
ครับใช่ ครับ
ครับผม
คือเรียกเด็กที่น่ารักอ่ะ
ครับอโนต
ครับผม
ค่ะ
ผมไม่บอกอโนตหรอกผมบอกคนที่กดเซนเซอร์อยู่ตอนนี้
ค่ะอ่ะเรามาที่อาหารดีกว่าเมื่อกี้
อ่ะ ร้านนี้ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพด้วยใช่ไหม
ครับผม ไม่อยู่ครับ
อยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่ที่อุดรครับผม
อ๋อ
แสดงว่าต้องอร่อยมากเลยเหมือนมาถึงรายการเราได้อ่ะ
ก็ต้องลองนะครับ
นี
อ่
ต้องลอง
นี่
เมื่อกี้
า
่
พี่พีเคถามคำถามดีมากเลยนะว่าแจ่วฮ้อนเนี่ยมันมาจากอะไร
ว่า
เมื่อกี้ที่อธิบายอะค่ะ
ผมไม่เคย
อ่า
อธิบายคุณผู้ชมฟังหน่อย
แจ่วฮ้อนคืออะไร
แจ่วฮ้อนนี่ก็ถ้าเป็นแบบสั้นๆนะครับ
ค่ะ
ก็คนอีสานจะมีน้ำจิ้มแจ่วนะครับเหมือนที่เรารู้จักกันเนาะ
อ่ะ
ครับ
ส่วนตัวนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็เอามาต้มอะฮะให้มันร้อนก็เป็นแจ่วฮ้อนนะครับ
อ๋อแจ่วฮ้
ประมาณนั้น
ฮ้อนก็คือร้อน
อนแจ่วร้อน
ร้อนใช่ครับใช่
ค่ะ
เข้าใจแล้วแล้วเนื้อ
ถ้าเป็นฝรั่งก็แจ่วฮอต
จะนี
อา
่แล้วบนโต๊ะนี้เรามีเนื้ออะไรบ้างแล้วที่นี่โดดเด่นเรื่องอะไรบ้างครับ
เออจริง
เรื่องอร่อยครับแล้วก็ง่ายสะดวกครับ
หนึ่ง แล้วเนื้อบนโต๊ะนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวบนโต๊ะตัวเนี้ยอย่างตัวนี้นะครับจะเป็น สันคอนะครับสันคอหมู
ครับผม
นะครับสไลด์บางๆครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละฮะ
เป็นเนื้ออย่างดีตัวนี้เป็นสามชั้นนะครับสามชั้น
หมูสามชั้
โอ้โหสามชั้น
ใช่
น
สูงกว่ารถทัวร์อีก
ขอบคุณครับอโนตครับ
ครับ
รถทัวร์แค่สองชั้น
หมูสามชั้นครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ อ่ะแล้วตอนนี้เราจะนี่ ร้านนี้อยู่ตรงไหนของอุดร
ร้านอยู่ตรงถนนทหารครับติดกับกรมหลวงประจักษ์
ผมแปลกใจแสดงว่าคุณต้องอร่อยลือชื่อมากอ่ะจนมาถึงที่รายการนี้ได้
ใกล้ๆครับผม
และที่ร้านขายอะไรบ้างครับขายเนื้ออะไรบ้าง
ก็จะมีนี่แหละครับมีเนื้อโคขุนพลยังคำ
อืม
แล้วก็ ทะเลทั่วไปนะครับ แล้วก็
คุณเป็นอะไรกับคุณสมจิตจงจอหอเปล่าเนี่ย
<laughs>
ทำไมระไม้คล้ายคลึง
เป็นญาติห่างๆครับพี่
ไอ้ยะ
ขออนุญาตเรียกคุณอา
คุณอาครับ
คุณอาคุณอาลืมครับลืม
รู้สึกเขา
นะ
กำลังเลือกที่จะเรียกผมว่าอะไรนะผมไม่ทักตรงนี้
ผมเริ่มไม่มั่นใจไงดูหนุ่ม
เขาก็เลย อันนี้แล้วแต่
ครับผม
เดี๋ยวก่อนนะแล้วถ้าเกิดคนที่ไม่อยู่ใกล้อุดรเนี่ยก็สามารถชิมรสชาติของป๋าหรรมได้เหมือนกัน
ได้ครับได้
เอาเลยไหมคะ
เจอเจ้าตัวนี้
ใช่ครับผม
ได้โอ้ขอบคุณมาก
ยังไงครับแนะนำหน่อย
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวนี้เป็นน้ำซุปแจ่วฮ้อนสำเร็จรูปนะครับแบบเข้มข้นนะครับ
ครับ
แล้วน้ำจิ้มมันน่ะ
น้ำจิ้มตัวนี้เราไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ
ไม่ต้องเลยเหรอ
อืม
ใช่ครับผม
ก็คือน้ำมันแบบอร่อยอยู่แล้ว
ใช่มันเข้มข้นแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมลองขออนุญาตลอง
ชิมเลยนะ
ได้เป็นไงครับ
เทให้ดูนะครับ
ร้อน
อ๋อโอเคครับ
นะแจ่วฮ้อนไงฮะ
อ๋อแจ่วฮ้อน ใส่แค่นี้เหรอ
ฮะตัวนี้เราจะใส่น้ำแจ่วฮ้อนตัวนี้ลงไปนะครับ
อ่า
อ๋อไม่
หนึ่ง
โอ้
ต้องมีน้ำ
หมดเลย
ใส่หมด
จิ้มเลย
เหรอ
เลย
ไม่ต้องมีฮะ
เข้มข้นไงฮะ
ครับจริงๆควรใส่ผักด้วยนะครับ
ค่ะอ๋อใส่ผักเอาใส่ผักเลย
อืม
ครับผม
นะคะ
เข้มข้นเข้มข้น
ครับแล้วก็ผสมน้ำลงไปนะครับ
เดี๋ยวนะ
ถ้าอยากให้ข้นน้อยก็ผสมน้ำเปล่าลงไปอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมน้ำเปล่าลงไป
อืม
โดยประมาณก็ 500-600 ml ครับ
ครับ
อย่างนี้ถ้าอย่างเซตแบบนี้ถ้าไปที่ร้านที่อุดรนี้เท่าไหร่
239บาท
อร่อยอร่อย
โอ้มีราคาเซ็ตเหรอคือเนื้อพิเศษก็239
ใช่ครับผม
หมูเหมือนต่าง
แล้วถ้าคนกรุงเทพอยากทานล่ะคะ
เออ
คุณเทพอยากทานนี่ต้องสั่งมาฮะสั่งน้ำตัวนี้
อ๋อ
อ๋อ
ได้เลย
ก็คือ
ก็คือ
ครับผม
สั่งตัวซอสนี่มาเลยตัว
ใช่
แล้ว
แจ่ว
ก็ต้องหาหมูที่
ถูกต้องครับ
แล้วไปต้มเอง
นี่
ส่วนหมูนี่หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะครับก็แมคโครอะไรอย่างนี้ได้ครับ
ค่ะ
อ๋ออ่ะ
อ๋อแต่สั่งน้ำ
อืม
นี่พี่เอาหมูไหม
ตัวนี้มา
ใช่ครับ
อ๋อ
ง่ายๆเลย
นี่ระวัง
เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวผมขออนุญาตทางนี้
ไหนลองชิมหน่อยดิ
ได้ครับ
อ๋อต้องใส่ผักอย่างนี้
อันนี้เป็นสูตรใครอะคะใครเป็นคนคิดสูตรนี้ขึ้นมา
ก็ทางร้านคิดกันเองขึ้นมาครับใช่แล้วทีนี้ก็เลยอย่างนี้แหละ
อ๋อ
คนมาทานที่ร้านแล้วเขาบอกว่าเอ้ยอยาก
เบคอนเบคอน
ค่ะ
ทานอยากทานก็เลยคิดทำใส่ขวดขึ้นมาครับผม
ไม่เป็นไรลูก อืม
อืม
อืมอร่อยนะ มันแซ่บมันมีติดมันมีหวานมีเปรี้ยว
ได้ไหม
อันนี้ใช้จุ่มเอาอย่างนี้หรือใส่ทีเดียวเลยก็ได้ใช่ไหมฮะ
มีเค็ม
ได้ครับใส่ทีเดียวก็ได้จุ่มก็ได้
นี่ผมเพิ่ง
มันสุกแล้วเหรอครับ
ไปกินชาบูมาเมื่อวานเนี้ย
ผม ดิบๆสุกๆเนี่ยฮะ
อ่าฮะ
คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันนะแต่ความแซ่บเจ้านี้แซ่บกว่าเยอะ
จริงเหรอ
อืม
มาก
อืมอร่อยมากเลยอะ
ถ้าอยากโทรถ้าเกิดอยากได้นะครับอยากไปทานที่ร้านเลยคือถนนทหารใกล้กับกรมหลวงประจักษ์ที่อุดรธานีใช่ไหม
อืม
อืม
ครับโทรไปที่เบอร์ไหนครับ
ใช่ครับผม 092ครับผม
เออ
251 4640ครับ
อันนี้คุณอ่านสปอตอยู่เปล่าครับทำไมคุณต้องแยกเสียงขนาดนี้ฮะ
จริงเหรอ
ศูนย์
<laughs>
ครับ
ขอเบอร์อีกทีครับ
092ครับ
<laughs> นี่แหละ
251 4640ครับ
แล้วไลน์นี่ไลน์อะไรครับ
อะไรนะครับ
ไลน์ถ้าติดต่อผ่านไลน์ได้ไหม
เป็นไลน์ได้มีไลน์แอดครับ
ไลน์ add เป็นอะไรครับ
เป็น
ขอโทษขอโทษ
ค่ะ
แอด
อันนี้เดือดอันนี้เดือด
ป๋าหำครับผม
อะไร
PAHAM
ใช่ครับผม
ถ้าเป็น Facebook เข้าไปดูได้ @daddy หำ
<laughs>
<laughs> Daddy หำอีสาน Hot Pot
ขออนุญาตใส่ผักนะ
อือหือ
Daddy หำอีสาน Hot Pot นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมชอบอ่ะคือเขาเปิดร้านนี้เพราะคิดถึงคุณพ่อใช่ไหม
ใช่ตอนเด็กๆไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อไง
อ๋อ
ค่ะ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
ก็อยู่คนละจังหวัดครับ
อืม
ก็เลยพอโตขึ้นมาก็เลยเอาชื่อแกมาตั้งซะอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวโทษนะแล้วตอนนี้คุณพ่อ
ยังอยู่ครับ
แล้วแกภูมิใจไหมกับร้านที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย
happy ดีชอบมาก
เคยทะเลาะกับพ่อไหม
ภูมิใจมาก
เอาละ
ก็ไม่เคย
อย่านะ
เอาละ
ไม่ดีหรอก
อันโนต
ฮะ
พูดถึงความอร่อยดีกว่าครับ
อาเคยเป็นใช่ป่ะ
อ๋อเคยอร่อยกับพ่อไหม
ว้าย
อ่า
เออ
แล้วร้านมีวันหยุดไหมคะ
หยุดวันจันทร์ที่2ครับผมของเดือน
วัน ทุกวันจันทร์ที่2ของเดือนแล้วเวลาเปิดล่ะคะเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ครับผม เปิด6 โมงเย็นครับผม
อ๋อเปิดแต่ช่วงเย็น
อืม
ใช่ปิดตี
แล้วปิดล่ะคะ
4ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ครับผม
แล้วตอนเช้าใครมาทานอ่ะตีหนึ่งตีสอง
ตอนเช้า
เออ
ก็จะมีเหมือนกับนักศึกษาที่เพิ่งทำรายงานทำการบ้านอะไรอย่างตอนดึกๆนะครับออกมาแล้วก็จะเป็น
เบาหน่อยเป็นพี่โรด
นักดื่มนักเที่ยวอะไรตอนกลางคืน
อ๋อแสดงว่าร้านเราเนี่ยใกล้แบบที่เที่ยวใกล้โรงเรียนใกล้มหาวิทยาลัย
ใช่ครับใกล้
อยากเลยอะ
อ๋อลูกค้าเป็นอย่างนั้นแล้วปิดเฉพาะวันจันทร์ที่2เท่านั้น
ๆใช่ครับ
ที่เหลืออยู่ร้านทุกวัน
ถูก
หรือว่าถ้าเกิดอยากจะสั่งโทษนั้นนี่ขวดเท่าไหร่นะ
ขวดละ60 บาทครับ
60 บาทแล้วต้องสั่งมีมินิมัมไหมต้องสั่งกี่ขวดกี่ลังถึงจะส่ง
1ขวดขึ้นไปครับผม
ก็ส่งเลยเหรอมันอยู่ได้นานไหม
ใช่ครับ อยู่ได้6 เดือนครับ
ต้องใส่ตู้เย็น
อืม
ถ้าไม่แกะไม่เปิดเนี่ยอยู่ได้6 เดือนเลยแต่ถ้าเปิดแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ค่ะ อืม
อ๋อถ้ากินไม่หมดก็ประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่ครับ
อือหือ
อร่อยไหมปาโนตอร่อยไหมครับ
เอาคอลลาเคนโกะใส่ยังได้เลย
นี่
ไหนลองไหมครับลองไหมฮะ
ฮะ
ลองมาใส่ไหมครับ
ไปหมดแล้วทีมงานเก็บไปแล้ว
เอาเหรอ
เอาหวง
แต่ ทีมงานเก็บไปแล้วแต่ว่าธัญญา
อะไรคะ
เรามีดอกไม้สวยๆให้กับอโนตด้วย
อ่า ใช่ค่ะโน้ต
อืม
ขอบคุณนะครับที่วันนี้มาแชร์ความรู้ประสบการณ์
ดอกไม้
โอ้สวยมาก
ดีๆให้กับลูกๆหลานๆ
ค่ะดอกไม้จากกิฟต์ฟลาเวอร์มอบให้อาโนตนะคะคุณเอาไปให้
ครับผม อ๋อขอบคุณครับขอบคุณลูก
แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอ
ภรรยา
สวยงาม
ป๋าโนตมาเป็นคณะกรรมการกลางนะให้กับเราในรายการคราวหน้า
ผมอยากให้มาจริง
นี่ไง
ประชาชนจะได้สบายใจว่าจริงๆแล้ว มันไม่สาหัสเหมือนกับที่คนเคยอ่านในข้อความนั่นหรอกครับ
อืม
ง่ายนิดเดียวแผลไม่เยอะสมานได้
นี่เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับว่าป๋าโน้ตจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวทีมงานจะคอยจัดให้หลังจากนี้ขอบคุณมากนะครับฝาก
ครับ
ครับ
สวัสดีคุณพ่อด้วยร้าน
ขอบคุณนะ
ได้ครับ
อาหารอร่อย
คะ
ขอบคุณ
มาก
ขอบคุณนะค
ครับสวัสดีครับขอบ
ใครอยากได้
ะ
คุณนะครับ
นะครับอย่าลืมที่แอดป๋าหรอง <laughs> 0922514640 แล้วก็ Facebook @daddy หรอมอีสานฮอตพอตนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เปิดโอกาสมาแซบกับเรายามบ่ายทุกวันและอย่าลืมนะครับวันนี้อันตรายจากฝุ่นค่อนข้างเยอะในกรุงเทพปริมณฑลไปหาซะไอ้เจ้าหน้ากาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
N95 ตัวนี้มันช่วยคุณและคนที่คุณรักได้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหโอ้ยถ้าอยากรู้ว่าเบื้องหลังธัญญาเป็นยังไงรีบ subscribe ไปที่ Orange Mama นะครับผม <laughs>